การเรียกชื่อลูกเฉยๆแล้วลูกไม่หันก็ไม่เรียกก็เรียกชื่อเรียกแต่ชื่อเรียกแต่ชื่ออย่างเดียวลูกก็จะไม่หันนะคะมันเหมือนเป็นเสียงแบบ เสียงนกเสียงกาน่ะเสียงนกเสียงหมาเสียง ไก่ ที่เขาได้ยินแต่ว่าฉันไม่ต้องสนใจก็ได้แต่ในกรณีที่เราจะเรียกลูกจริงๆนะคะ เราจะต้องกระตุ้นระบบประสาททั้งหมดให้ชัดเจนยิ่งขึ้นมากขึ้นและดีที่สุดเช่น เรียก ชูใจนะคะอันนี้ชื่อชื่อลูกนะชูใจนะคะ เรียกชูใจแล้วเฉยไม่สนใจเราก็เดินไปใกล้ๆสัมผัสตัวชูใจให้ลูกได้ยินเสียงชัดได้เห็นเห็นเราชัดได้รับสัมผัสนะคะผิวสัมผัสเนี่ยกล้ามเนื้อเอ็นข้อต่อผิวสัมผัสเซนซอรี่ต่างๆเหล่านี้นั่นเองนะคะให้มันชัดเจนมากขึ้นให้มันมากขึ้นแล้วก็อย่าไปเรียกเล่นนะคะอย่าไปเรียกเล่น เรียกแบบมีเหตุผลเรียกแบบมีสิ่งจะต้องทำเรียกมีความน่าสนใจเช่นชูใจ ไปซื้อขนมกันเถอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะฮ่าจะได้ไปซื้อขนมตาก็เป็นประกายนะคะการสอน เอ่อเด็ก พิเศษนะคะจะไม่เหมือนการสอนเด็กที่ ปกติทุกอย่างนะคะเพราะ เรียนรู้ไม่เหมือนกันนะคะ เช่นจะสอนให้เขาบวกหนึ่งบวกสองบวกสามอะไรอย่างเงี้ยเราจะให้เขามีแค่ตัวเลขก็ไม่ได้นะคะเขาจะต้องได้หยิบได้จับนะคะการนับของเขาอาจจะต้องใช้นิ้วมือการนับของเขาอาจจะต้องใช้ดินสอขีดลงไปนะคะเพื่อเป็นการนับหรือใช้ สีขีดลงไปหรือให้ได้จับของที่เป็นชิ้นๆเพื่อที่จะนับจะบวกจะลบให้ได้นะคะเพราะฉะนั้นการสอนหรือเอ่อการให้เวลาเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนที่ ชัดเจนยิ่งขึ้นและก็ให้กำลังใจมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมชมเมื่อทำได้ดีนะคะการชมก็ต้องชมแบบชัดเจนด้วยนะคะเยี่ยมมากเยี่ยมจริงๆลูกทำได้เห็นไหมมันยากแต่ลูกทำได้สุดยอดไปเลย อุ้ยคุณแม่ภูมิใจในตัวหนูมากๆเลยนะคะจำสัมผัสแตะตัวกอดนะคะอันนี้คือรางวัลนะคะรางวัลที่เขาชอบรางวัลที่เขาแบบเอ่อมีความสุขนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะจะต้อง จะต้องชัดเจนลึกซึ้งนะคะ ไม่ใช่เข้มข้นในเชิงวิชาการนะคะแต่จะต้อง พยายามให้น้องเข้าใจให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะคะคุณพ่อถามว่าฝึกกับ คุณพยาบาลแล้วจะต้องฝึกกิจกรรมบำบัดต่อไหมนะคะ จริงๆรูปแบบของการฝึกเนี่ยถ้าฝึกกับคุณพยาบาลแล้วก็จะมี เรื่องของการมีกิจกรรมเชื่อมในนั้นนะครูแหม่มคิดว่าจะมีกิจกรรมเชื่อมในนั้นเพราะว่าจะเน้นเรื่องของการมีสมาธิการจดจ่อการโต้ตอบได้ดีนะคะการเล่นที่คงที่การกำกับตัวเองได้ดีการตอบ การตอบคำถามกลับไปกลับมาแล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหานะคะส่วนในเรื่องของทางบ้านเนี่ยครูแหม่มอยากให้เป็นการเล่นร่วมการสนุกร่วมกัน อยากจะบอกว่าคุณแม่น้ำรินเนี่ยจัดการเรื่องทางบ้านได้ดีมากเลยนะคะ พาลูกไปปั่นจักรยานพาลูก วิ่งเล่นพาลูกไปสนุกที่สวนนะคะและรู้ไหมสิ่งสำคัญคืออะไรถ้าเราเล่นร่วมกับลูกอ่ะเราจะได้ความเป็นธรรมชาตินะคะการสบตายิ้มแย้มแจ่มใสนะคะไปที่ไหนไม่มีใครรู้เอ้าลูกเธอเป็นออทิสติกเหรอลูกเธอพัฒนาการช้าเหรอไม่มีใครรู้นะเพราะว่าลูกเราแววตาสดใสนะคะ ควบคุมเสียงตัวเองได้ไม่ได้มีบุคลิกที่ แตกต่างออกไปมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะจากการที่เราฝึกนะคะฝึกฝนเล่นสนุกร่วมกันการฝึกกิจกรรมที่บ้านการฝึกทำอาหารการฝึก ชีวิตประจำวันต่างๆเหล่านี้แหละเป็นตัวช่วยผลักดันที่ดีเลยแล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นนะการที่ได้ไปเล่นกับธรรมชาตินะคะไปทะเลไปเที่ยวเดินภูเขาเดินสวนนะคะโอ้ย อันเนี้ยเหล่านี้เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะใช้ธรรมชาติบำบัดเป็นตัวดูดซับพิษต่างๆออกจากร่างกายเนาะถ้าสมมุติว่าน้องกรี๊ดและเรายิ่งไปคุยไปแบบอะไรลูกมาแม่กอดไว้นะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะยิ่งกรี๊ดยิ่งให้เราเข้าไปหาแต่ว่าถ้าเขากรี๊ดนะไม่ใช่เราปล่อยปละละเลยไม่สนใจลูกนะ คือถ้าเขากรี๊ดเราก็บอกว่าเอาโกรธอะไรคะโกรธมากเลยเนาะอู้แม่รู้แม่รู้แม่รู้อ่ะน้องร้องไปก่อนน้อง น้องใจเย็นค่อยมาคุยกับคุณแม่ใช้คำศัพท์ง่ายๆนะคะน้องใจเย็นแล้วเราค่อยมาคุยกันนะคะให้ลูกอยากกรี๊ดให้เขากรี๊ดไปถ้าอยู่บ้าน <laughs> ถ้าอยู่บ้านนะแต่ว่าถ้าไปในสถานที่สาธารณะชุมชนถ้าเขามีอาการแบบนั้นนะคะเราจะต้องพร้อม พร้อมที่จะอุ้มตัวเขาออกจากที่นั่น พร้อมที่จะอุ้มตัวน้องออกไปที่รถให้เขารู้ว่าที่ชุมชนนะคะที่สาธารณะไม่สามารถทำแบบนี้ได้กำกับตัวน้องเองไปในตัวนะคะเพื่อฝึกน้องออกไปเอ่อเข้าสังคมนะคะไปพบปะผู้คนแล้วเราก็ต้องฝึกวินัยว่าถ้าไปข้างนอก ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะ อาจจะคุยกันก่อนหน้านั้น และจริงๆแล้วนะคะ เวลาจะสอนหรืออะไร สอนกันตอนอารมณ์ดี สอนกันตอนเล่นสนุกร่วมกัน สอนให้ดูตัวอย่างและเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ หรือว่าสอนที่จะทำให้ลูกเข้าใจง่ายขึ้น ก็คือสอนผ่าน การเล่านิทาน สอนผ่านเอาตัวละครหรือของเล่นมาเป็นตัวละครแบบนี้นะคะ น้องจะฟังง่ายขึ้นนะคะ เข้าใจคำพูดช่วยเหลือตัวเองได้ สัมพันธภาพดีมากๆ แต่ไม่ยอมพูดสักทีนะคะ เอา เอาภาษากายก่อนค่ะ คุณแม่ เอาภาษากายก่อนเนาะ เอาภาษากาย ออกเสียง อุ้ยว้าว อะไรเนี้ย ให้มันได้ก่อน อู้ว้าว บาย อะไรอย่างเงี้ย เนี่ย เอาเสียงเหล่านี้ก่อน ภาษากายให้ได้สีหน้าแววตาสดใส ไม่ขอ อะไรอย่างเงี้ย ให้ได้ก่อนนะคะ คำศัพท์จะตามมานะคะ เอาเหล่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็จะค่อยๆตามมา พูด หูไม่หนวกนะคะ กล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้นปกติดี รับรองพูดได้แน่นอน อาจจะช้าหน่อยแค่นั้นเองนะคะ สารพัดเรื่องของเราอยู่แล้วเนาะ เราก็ สู้อีกนิดนึง เราก็จะต้องมาดูว่ากล้ามเนื้อบริเวณปากและลิ้นเป็นยังไง การห่อลิ้น การขยับลิ้นเป็นยังไงนะคะ การควบคุมลมเป็นยังไงนะคะ สังเกตสิ่งเหล่านี้ก่อน ช่วงแรกเราอาจจะทำฐานของร่างกายให้มั่นคง ฐานของอารมณ์นะคะ ฐานของภาษากายให้มั่นคงก่อน เพราะฐานเหล่านี้แน่นมั่นคงแล้ว ฐานอื่นๆ ฐานคำศัพท์นะคะ ฐานการเรียนรู้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ เด็กบางคน เอ่อ พอเขาเริ่มชินเนาะ ชินกับที่บ้าน ที่บ้าน เอ่อ ปล่อยโอกาสให้ ให้นับบ้างนะคะ เอาแปรงไป เอาแบตเตอรี่ไปใกล้ อ่ะ เต็ม เตรียม เตรียมตัวนะ ฟึด ฮะ เป็นยังไงบ้าง ตกใจไหม กลัวหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ช่วงแรกอาจจะต้องมีคนกอดไว้นะคะ อ่า คุณพ่อกอดไว้ คุณยายอุ้มไว้ อะไรอย่างเงี้ย แล้วคราวเนี้ย เวลาที่เราจะเอาแบตเตอรี่ไปตัดอีก พร้อมนะ พร้อมนะ เตรียมตัวนะ กอดไว้แน่นๆเลยนะ แม่จะตัดแล้วนะ หนึ่ง สอง สาม ฟืด แล้วเราก็ปล่อยให้เป็นจังหวะนะคะ พอเขารู้จังหวะที่แน่นอนนะคะ เขาสามารถ กำกับตัวเองได้ดีนะคะ เรื่องของจังหวะนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะคะ เขากำกับตัวเองได้ดี เขาก็จะทนไหวมากขึ้นนะคะ เหมือนไปทำฟัน คุณแหม่มจะยกตัวอย่างบ่อยมากเลย ไปทำฟัน ถ้าคุณหมอแบบปล่อยให้หายใจบ้าง ปล่อยให้ดูดน้ำลายออกบ้างอย่างเงี้ย เราก็ยังแบบ ได้มาหายใจเต็มที่ใช่ไหมแต่ถ้าคุณหมอทำไปเรื่อยๆเลยเราเป็นไงคะ กั้นหายใจบ้างแหละนะคะเหมือนกันนะคะน้องก็จะเกรงน้องก็จะ กลั้นน้องก็จะตกใจน้องก็จะไม่รู้ว่าจังหวะของฉันควรจะเป็นยังไงนะคะ เพราะฉะนั้นการเว้นจังหวะให้การให้ลูกรู้จังหวะในการ อาบน้ำ ในการตัดผมนะคะจะทำให้น้องอ่ะ ยอมทำตามได้มากขึ้นนะคะ คุณแม่บอกว่าเราผิดไหมคะที่บางครั้งเรารู้สึกท้อไม่ผิดค่ะคุณแม่ไม่ผิดเลย ไม่ผิดเลยจริงๆนะคะเพราะว่า เอ่อเรามีอารมณ์ทุกอย่างเป็นปกติ ลูกของเราร้องไห้ลูกของเราโมโหลูกของเราดีใจเสียใจก็เป็นปกตินะคะแต่บางครั้งอารมณ์ที่มากระทบเราเยอะๆแล้วเรา แม้กระทั่งเรารักลูกมากๆเราท้อ ก็ไม่ผิดเลยค่ะ เราไม่ผิดเลยนะคะท้อได้นะคะทุกคน มีเรื่องท้อเรื่องเสียใจนะคะผ่านกันมาหมดแล้วนะคะ ครูแหม่มบางครั้งยังท้อเลยนะเอาจริง <laughs> ถ้าหายไปนานๆนี่คือท้อ <laughs> จริง เอ่อเรื่องของอารมณ์เนาะเรื่องของอารมณ์นะคะ เป็นเรื่องที่ดีที่เราเข้าใจอารมณ์ตัวเองว่าเราท้อนะคะ เราเข้าใจอารมณ์ตัวเองว่าเราท้อว่าเราเหนื่อยนะคะแล้วเรา เราอย่าไปจมอยู่กับอารมณ์นี้เป็นเวลานานนะคะพอเราจับอารมณ์ของเราได้แล้วน่ะให้เรา บอกตัวเองให้เราให้กำลังใจตัวเองแล้วเราจะต้องรู้ด้วยนะว่าเราจะแก้ไขอารมณ์นี้ได้ยังไง ใครจะเป็นคนช่วยดึงอารมณ์นี้เราขึ้นมาได้ เราจะไปเจอเพื่อนคนไหนเราจะทำอะไรนะคะเราจะ ทานอะไรเราจะสนุกกับลูกแบบไหนนะคะนั่นแหละอย่าลืมอย่าลืมให้กำลังใจตัวเองนะเราจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ได้ ท้อได้แต่ต้องปรับอารมณ์ให้ได้เร็วมากขึ้นนะคะ
ครูแหม่มนักบำบัดและกระตุ้นพัฒนาการเด็กที่ปรึกษาครอบครัว กระตุ้นพัฒนาการต่อเนื่องที่บ้านได้ในทุกๆวัน คลาสเรียนออนไลน์ วิดีโอคอลให้คำปรึกษา หรือหนังสือ
แม่
รายละเอียดเพิ่มเติมใต้ล่างคลิปค่ะ
ไป คะ ใส่ไม่ได้มา